างบุตรหลานและครอบครัวของอาม่าเซียมเกียงแซ่ลิ้มนะคะ ก็มีการแจกข้าวสารอาหารแห้งจำนวน 250 ชุด ให้กับผู้ยากไร้ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา เพื่อร่วมรำลึกถึงการจากไปของอาม่าเป็นปีที่ 4 โดยก็มีประชาชนนะคะมาต่อแถวรอรับสิ่งของเป็นจำนวนมากค่ะ ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดนครราชสีมาแห่งที่ 1 นะคะ หรือว่าบขส.เก่า อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา บุตรธิดาและลูกหลานครอบครัวของอาม่าเซียมเกียงแซ่ลิ้ม ได้มีการแจกข้าวสารอาหารแห้งจำนวน 250 ชุด ให้กับคนยากไร้ในจังหวัดนครราชสีมา เพื่อร่วมรำลึกถึงการจากไปของอาม่าเป็นปีที่ 4 โดยมีประชาชนกว่า 500 คนที่ต่อแถวรับสิ่งของ หลังจากที่อาม่าเซียมเกียงแซ่ลิ้มได้ถึงแก่กรรมในปี 2564 บุตรหลานจึงได้มีแนวความคิดในการที่จะทำบุญอุทิศส่วนกุศล ให้กับอาม่าได้มีความสุข และเป็นการรวมตัวกันอีกครั้งของลูกหลาน ได้มาพบปะเจอหน้ากัน ซึ่งในทุกปีนะคะที่เป็นวันครบรอบการจากไปของอาม่า ทางบุตรหลานก็ได้มีการแจกสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นให้กับผู้ยากไร้มาโดยตลอดทุกปี โดยในปีนี้ค่ะก็มีคนที่ทราบข่าวแล้วก็มาเริ่มต่อแถวกันตั้งแต่ 4 นาฬิกานะคะ แต่ว่าในช่วงสายก็มีคนที่เดินทางมาเพิ่มมากขึ้น ทำให้การจัดระเบียบเป็นไปได้ยากค่ะ แต่ก็ยังสามารถที่จะจัดการได้เป็นที่เรียบร้อย นอกจากข้าวสารอาหารแห้งที่เตรียมไว้จำนวน 250 ชุดแล้วนะคะ ก็ยังมีการเตรียมข้าวกล่องน้ำดื่ม ขนมค่ะ แจกให้กับผู้ที่มารอรับสิ่งของในครั้งนี้ด้วย ทั้งนี้นะคะ อาม่าเซียมเกียงแซ่ลิ้มเคยเปิดร้านอาหารและเครื่องดื่มที่ชื่อร้านธงชัย บริเวณสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดนครราชสีมาแห่งที่ 1 หรือว่าบขส.เก่าค่ะ เป็นผู้ที่มีใจบุญมาโดยตลอด ส่งต่อมายังรุ่นลูกค่ะ จึงได้มีแนวความคิดในการที่จะทำบุญด้วยการแจกสิ่งของให้กับผู้ยากไร้ ช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนมาโดยตลอดค่ะ